สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้ก็ว่าด้วยศีลเสมอแล้วเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็มาคุยกันด้วยหัวข้อสาวดอยคิดขึ้นมานะว่า น่าจะใช้หัวข้อนี้ นั่นก็คือจับผิดเขา ความผิดของเราก็เกิดทันที ซึ่งมัน ในสัจธรรมแห่งความจริงมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะเมื่อไหร่ที่เราคอยจับผิดแต่เขาคอยจับผิดหาจุดบกพร่องจุดผิดของเขาอย่างนั้น ความผิดของตัวเรามันเกิดทันทีเกิดตอนไหน ก็เกิดตอนที่ ไปหาคิดหามองหาจับผิดแต่คนอื่นนั่นไง นั่นแหละมันคือความผิดในสัจธรรมแห่งความจริงมันคือความผิดนะผิดไหมผิด แล้วมันก็บ่งบอกถึง นิสัยสันดานพฤติกรรมของเราเองเช่นกัน แล้วการจับผิดเขา แล้วเอามา พูดเอามา วิพากษ์วิจารณ์ คือถ้าเป็นในมุมมองทางโลกแบบโลกโลกอ่ะ มันก็เป็นธรรมดาของโลกโลกนั่นแหละ มันจะผิดจะถูกก็ในแบบของโลกโลก อันที่จริงในสัจธรรมมันไม่มีคำว่าผิดหรือถูก <laughs> ทุกคนมีสิทธิ์จะคิดต่างเห็นต่างมองต่างเป็นธรรมดา แต่ ถ้าจะว่าด้วยความผิดในแบบบาปไหมบุญไหม มันก็มีในตัวของมันทุกคน แม้แต่สาวดอยเองก็เลี่ยงไม่ได้หรอก แม้แต่สาวดอยเวลาออกมานั่งพูดตอนนี้ สาวดอยทำในสิ่งที่ถูกต้องไหม สาวดอยคิดว่าถ้ามุมมองแบบโลกโลกมันก็ถูกต้องในระดับหนึ่ง แต่ในสัจธรรมแห่งความจริงมันถูกต้องไหม มันก็ยังไม่ถูกต้องหรอก เพราะว่า มันก็เหมือนเป็นการ มันก็ผิดธรรมชาติของมันอยู่ดีนั่นแหละ <laughs> แต่อันนี้เรามาคุยกันในโหมดแบบของโลกโลกอะเนาะ จับผิดเขา ความผิดในตัวเราก็เกิดทันที มันเกิดก็คือ เกิดตอนไหนก็ไปเที่ยวจับผิดจับผิดจับผิดเขา แล้วก็มาพูดพูดมาว่าตำหนิเขา นั่นแหละ มันก็คือเหมือนประจานเขา ก็เหมือนประจานตัวเราเอง การที่เรานำเสนอพูดถึงความผิดของเขา เขาผิดผิดอย่างนั้นอย่างนี้ ตัวของเราเนี่ยธาตุแท้สันดานพฤติกรรมที่เราแสดงออกไปทั้งคำพูดการกระทำ มันจะบ่งชี้ตัวตนของเราเลยว่าเราเนี่ยฉันเป็นคนแบบนี้นะ ฉันเนี่ยเป็นคนแบบนี้นะ แล้วในขณะที่เราใช้เวลาเนี่ยไปเที่ยวจับผิดจับผิดจับตาดูแต่คนอื่นเขา เรามีความสุขไหมสำหรับสาวดอย ถ้าสาวดอยเมื่อไหร่ที่สาวดอยไปนั่งจับผิดคนอื่น สาวดอยไม่มีความสุขหรอก <laughs> เพราะว่ามันมีความอยากรู้อยากเห็นประกอบอยู่ในการที่เราไปนั่งจับตาดูจับผิดคนอื่นไง ความสุขไม่มีรู้แต่ บางที ถ้าเรา ตามทันตรงนี้เรารู้ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่คิดอะไรอยู่มานั่งจับผิดเขาแล้วทำให้ใจเราแบบมันคือความอยากรู้มันจะไม่สิ้นสุดไงอยากรู้ตรงนี้ได้รู้จุดนี้พอได้รู้แล้วมันก็จะไปจุดนั้นอีกจุดนี้จุดนั้นจุดนั้นมันกลายเป็นการเสียเวลาชีวิตในตัวของเราเองด้วยในความคิดสาวดอยนะแต่ถามว่าตามทันตลอดไหมไม่ตลอดบางทีนะเผลอฟุ้งอะไรคิดไปเที่ยวจับ ไปจับตั้งนานกว่าจะตามทันโอ้ยฉันนี่มาคิดอะไรอยู่เนี่ยมานั่งจับผิดอะไรเขาโอ้ยเสียเวลาแทนที่จะเอาความคิดตรงนี้นะมาแก้ไขตัวเองเนี่ยมีเหมือนกันทุกคนมีเป็นธรรมดาสาวดอยเองที่พูดจ้อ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 นี้ไม่ใช่ว่าสาวดอยทำได้ตลอดนะสาวดอยก็เผลอสาวดอยพูดตลอดว่าสาวดอยเองก็ทำไม่ได้เพียงแต่ ตอนนี้ขณะนี้ที่พูดออกมาพูดเนี่ยคือตอนเนี้ยมันมีสติตามทันคิดระลึกได้ไงก็เลยนึกเอามาคุยกันเอามาแลกเปลี่ยนกันเนาะมาแบ่งปันกันมาบ่งบอกว่าเนี่ยตัวฉันสาวดอยเนี่ย ก็คือคิดแบบนี้มองแบบนี้นะ การที่ว่าไปเที่ยวจับตามองแต่คนอื่นไม่ว่าถ้ามองในด้านดีๆมันก็จะเป็นพลังบวกของเราแต่ถ้ามองในด้านลบๆของคนอื่นเขา มันก็จะบ่งบอก ด้านลบของเรามันก็จะแสดงออกมาคือมันจะอัตโนมัติทันทีทันทีในตอนนั้นเลย ยิ่ง พูดถึงด้านลบของคนอื่นเขา ด้านลบของเราก็โผล่ออกมาด้วยพูดถึงด้านดีของคนอื่นเขาด้านดีของเราก็ออกมาด้วยอัตโนมัติทันทีของมันโดยที่ไม่ต้องมารอให้ใครมาการันตีเนี่ยเธอพูดดีนะเว้ยเธอพูดไม่ดีนะเอ้ยเนี่ยเธอพูดหยาบนะเอ้ยเธอพูดเพราะนะไม่ต้องรอใครมาการันตีเลยเพราะว่าพฤติกรรมการกระทำของเรานะ ความคิดคือบ่อกเกิดแห่งก่อนที่เราจะมาพูดนะความคิดคือบ่อกเกิดนะบอกไอตัวก่อเกิดมันจะเกิดที่ความคิดก่อนคิดแล้วนำมาสู่คำพูด พูดแล้วก็การกระทำเพราะฉะนั้นคิดดีเราก็อยากจะพูดแต่สิ่งดีๆแล้วทำก็ดี อันเนี้ยคือมันอยู่ที่ตัวเราถ้าเราคิดดีแล้วพูดดีทำดี พฤติกรรมที่เราแสดงออกมามันก็ดีอัตโนมัติในตัวของมันโดยที่ไม่ต้องรอให้ว่าโอ้ยเธอเนี่ยเธอพูดดีนะเธอพูดถูกนะไม่ใช่ ไม่ต้องรอใครคือมันอัตโนมัติในตัวของมันอยู่แล้วคนที่เขาดูวิเคราะห์แยกแยะ เขามีความคิดที่ไม่ได้อคติ เขาจะรู้จักแยกแยะแล้วเขาก็จะรู้ด้วยตัวของเขาเองซึ่งแน่นอนว่าต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจไม่มีใครคิดเหมือนกันแต่ในสัจธรรมแห่งความจริงนั้น สิ่งที่เราเป็น นั่นแหละ คือสิ่งที่มันการันตีตัวตนของเรา เหมือนคิดลบ คิดลบพูดออกมาก็ลบลบ พฤติกรรมของเรามันจะเป็นบวกได้ไหม ไม่ได้ มันก็ลบนั่นแหละ ทุกคนที่เขาดู เขาฟัง เขาคิดวิเคราะห์แยกแยะ เขาย่อมมองเห็น ถ้าเขาใช้สติปัญญาเขาไม่ได้ใช้อคตินะ วันนี้ก็มาว่ากันด้วยจับผิดเขา ผิดความผิดของเราก็เกิด หรือจับผิดเขาเนาะ ความผิดตัวเรามันก็โผล่ออกมาทันทีทันที ประจานเขาก็เหมือนประจานตัวเรา สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ อันนี้ไม่ได้จะมาสอนมาตำหนิหรือมาอะไรใคร คือขอมาพูดถึงในมุมมองของสาวดอยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันเนาะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก Subscribe ทุกกำลังใจ ใครมีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนใต้คลิปกันได้นะคะ เพราะว่า ทุกวันนี้ความเครียดมันเยอะอยู่แล้ว เราอย่าไปเครียดอะไรเยอะเลย ขอให้ช่องสาวดอยเป็นหนึ่งช่องนะคะ ที่เราได้มาพูดคุยกันแบบสบายสบายพูดคุยสบายสบายสไตล์สาวดอย สาวดอยก็มีหลายโหมด ไม่ได้มีแค่โหมดเดียว ไม่ได้มีแค่โหมดอะไรที่ชอบแซวกันโหมดแม่ชีไม่ใช่เด้อ <laughs> ที่คุยกันอยู่เนี่ยคุยกันแบบธรรมดาธรรมดา เราคุยแบบธรรมดานี่แหละ บางทีมันไม่ต้องไปแบบวิชากงวิชาการหลักการอะไรมากมาย มันเครียดเนาะ ก็ความในสัจธรรมแห่งความจริงมันมีแต่ความธรรมดานะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรที่ว่าต้องเป็นรูปเป็นแบบอันนั้นมันคือสมมุติอุปโลกกันเอาเอง โอเคนะคะ ยิ่งพูดก็ยิ่งยาวสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะคะ ศีลเสมอแล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย